นะคะ นี่มะเขือของเรานะคะ พี่น้องป้องปาย ที่นี่เตเนริเฟ่ประเทศสเปนเด้อครับ เบิ่งตะกร้าบักเขือข่อยเนี่ยล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแสงแดด อุ่นๆบ่อุ่นนะคะฮ้อนแล้วล่ะ <laughs> นี่ค่ะบักเขือนะคะ มาเก็บบักเขือนะคะมื้อนี้ อืมบักเขือ ลักบี้นะคะ มันยัง หลายคือเก่าเด้อพี่น้องนี่ อ่ะ พอได้แน่อยู่นะคะนี่ อืมดินแดนบักเขือของเฮา นะคะ อืม เราต้อง เก็บใจนะคะพี่น้อง อืม อืมนะคะ อืม หลายคือเก่านะคะพี่น้อง เดี๋ยวกีตาร์จะขอตัวเก็บเก็บเก็บเรื่อยได้จะมีบักเขือเปาะบักเขือ ข้างกบบักเขือรักบีนะคะนี่อู้หน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แห้งค่ะนี่ อย่าว่าสั่นอย่าสี่เถอะนะคะนี่ มีคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง อืม นี่แหละค่ะก็เก็บค่อยๆเก็บแบ่งปันแบ่งเปินกันไปนะคะไผมา อันนี้ แวะมาอันนี้ก็นี่ค่ะ นี่ หลายคือเก่านะคะนี่ หน่วยใหญ่น้ำจ้ะโอเคกีตาร์ขอตัวเก็บก่อนเด้อจ้ะ อันนี้เป็นบักเขือรักบี้นะคะ ของเรายังมีเหมือนเดิมนะคะคางกบเจ้าพระยาจ้ะมาเด้อจ้าสั่งจองกันได้เด้อจ้า พิกัดเกาะเตเนริเฟ่นะคะและร้านอาหารไทย เกาะเตเนริเฟ่ประเทศสเปนจ้าไผกระถาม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 มานะคะว่าเป็นเมืองไทยแต่อย่างไรนะคะ เออคนเมืองไทยก็อิ่มทิพย์กันทั่วหน้าค่ะ แต่คนที่อยู่ในเกาะ อ่าหรือคนที่อยู่ในอ่าบริเวณเกาะใกล้กันนะคะ ก็ได้อิ่ม ไอ อิ่มในความเป็นจริงด้วยค่ะนี่ นะคะนี่ มาเด้อจ้านี่พี่พอมีอยู่เด้อจ้า นี่เราเปิดให้เบิ่งนะคะ อืม นี่ มันหนาหนาวนะคะ หนาหนาวของเราก็ยังมาตรฐาน ยู เอฟ โอ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่มาตรฐานไอ อะไรนะ โอ เอส โอ หรืออะไร ยู เอฟ โอ ค่ะ นี่พี่น้อง อืม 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 พอได้อยู่นะคะนี่ อืม เปิดหากับพ่อมีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้กินได้แบ่งปันนะคะ อืม นี่ค่ะ ทางนี้บ่มี อืม นี่หน่วยนี้หน่วยใหญ่เลยค่ะนี่ คนหา กระบวนการล่าบักเขือเด้อบานพี่น้องเอ้ย ผุนถ้าผุนอ่อนต้นเอ็นเตนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งทางผุนนะจ๊ะเมื่อกี้เปิดไปโดนเอ่อหนอนน้อยนะคะ ทีมฮอตง่าบักเขือไปเลยค่ะไปแนบเห็นอยู่ทางผุน อืม บ่มีบักเขือค่าอยู่ ก็เลยเดี๋ยวหยอดมาเก็บ อืมเชเมจูไน นอนเล็กๆนอนอยู่ใส่แล้ว น้ำหาหนอนอุ้ยจับอีหยังก็ร้อนไปหมดเลยค่ะ ไม่ชอบนอนเนาะ ใช่ละ นี่ค่ะมะเขือของเฮานะคะ ยังมีเหมือนเดิมค่ะอย่างเมียนเดิมนะคะนี่ อืม อืม นี่ค่ะ เขือรักบี้ของเรา อืม อืม ใช่ละ นี่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาเก็บบักเขือเจ้าพญาข้างบนนะจ๊ะมาเด้อจ้าเก็บบักเขือแล้วกันนะคะนี่ ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะ กับกีตาร์คนฮักสวนผักเตเนริเฟ่ประเทศสเปนเด้อจ้ามื้อนี้มาหาเก็บบักเขือนะคะนี่ บักเขือแก่ อ่าคืมนะคะมื้อนี้แนมบ่เห็นฮอดอันหน่วยตาอีละ อ่า มะเขือรักบี้มะเขืออ่า เปาะข้างกบนะคะ กีตาร์เก็บมาแต่ข้างล่างล่ะค่ะมื้อนี้ก็ หนาวๆเนี่ยนะคะแต่ว่าตอนนี้ร้อนแล้วล่ะค่ะมาทำงานทำการนะคะหลังจากที่เอ่อเหมือนมีมรสุมมา อ่ากี่วันวะสามสี่วันนะคะเพราะว่าเครียดค่ะเพราะว่าคุณแม่เข้าโรงพยาบาลนะคะ อ่าก็เลย ขนเงินขายบักเขือค่ะ หมดเลยจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะคนเราเริ่มใหม่ได้ทุกวันนะคะ อ่านี่แหละค่ะเขาถึงว่ามาอยู่เมืองนอกนะคะต้องหาอะไรเสริมไว้นะคะไม่งั้น โอเคแบบคุณมีอ่าสามีเลี้ยงหรือมีอ่าครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะแต่เวลามีปัญหาที่เมืองไทยนะคะ ตัวใครตัวมันค่ะเพราะว่า เขาก็มีครอบครัวของเขานะคะส่วนเราครอบครัวของเราแม่ญาติพี่น้องบางเวลาช่วยได้แต่แม่เราทิ้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องคนเราต้องคิดไว้แล้วแหละ <coughs> ว่า อย่าฝากความสุขไว้กับคนอื่นนะคะนี่ค่ะกีตาร์ก็อยากให้ คิดๆนะคะว่าสิ่งที่เราทำมัน ถ้ามี <coughs> ถ้ามันมีคุณค่าหรือสามารถช่วยคนอื่นได้เราก็ยอมเสียสละเวลานิดๆอันนี้กีตาร์ก็เริ่มไปเรียนคอร์สนวดด้วยนะคะเพราะว่า ร้านนวดใกล้ๆค่ะโอ้ยมะเขือเข้า <coughs> ผงบักเขือนะคะ ไม่ยังไม่ได้ติดนะคะ เมื่อกี้ ไอยังไม่ได้ซื้อซ้ำ <laughs> เด็ก ยังไม่มีทุนนะคะ ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อมีทุนในการซื้อใหม่นะคะ พี่น้องป้องไป อันนี้ก็ตะคอกจนเอ็นคอขึ้นนะคะนี่ ค่ะ พอดีมันมีร้านนวดข้างไอเป็นของคนไทยนะคะ บริเวณนี้ก็กีตาร์ก็ไปรับ นวดได้ช่วยได้วันละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยพอได้รายได้เสริมนะคะ เพราะว่า คนเราเนาะมันก็ เออแบ่งเวลาให้ได้นะคะ ถ้าอยากได้ทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้ก็คือต้องแบ่งเวลาให้ได้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ อ่าโอเคค่ะกีตาร์ไปเก็บ มะเขือต่อด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็มีลูกค้านะคะพรุ่งนี้ก็มี ค่ะ ต้องรีบๆค่ะ ตอนนี้ร้อนเงินนะคะ ว่าจะไปหาจับปูจับปลาข้างล่าง โอ้ยพี่น้องบ้านได้ว่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามลงไปจับปูเนาะเพราะว่า ว่าจะมาดองไว้ใส่ส้มตำอะไรเงี้ยให้เพื่อนแจกเพื่อนด้วยนะคะ พาไปดูปูทะเลตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ <laughs> เผื่อเปิดหูเปิดตานะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่เนี่ยแต่ในสวนเดี๋ยวเครียดหนักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บ <laughs> อ้ายมาจากไหน <laughs> ขี่ไอ้ย่า มันติดตะกร้านี่บ่มีหน้าล่ะ นี่น่ะเราบ่ได้ไปลุยใส่คือติดน้ำเสือแถมเป็นเจ้าของหอบตะกร้านะคะ อืม ยังพอมีนะคะนี่ พี่น้อง เปิดขั้นเป็นขั้นเลยแบบนี้ มิน่าล่ะ นี่ อืม เดี๋ยวขอตัวเก็บบักเขือนะคะ หลายคือเก่าแล้วครับ อืม อืม มาได้จ้านี่บักเขือ ก็ได้อยู่นะคะ อืม อุ้ย คนไทยก็ช่วยซื้อกันดีค่ะในนี้นี่ค่ะบ่ต้องย่านนะคะ ว่าจะไม่มี อาชีพทำ <laughs> เยอะแยะ <laughs> ก็จะสรรหา เออ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นนะคะดกดกอุ้ยขั้น <laughs> ขั้นเป็นขั้นเลยค่ะพี่น้องโอเคค่ะ ไปดูด้านนั้นค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องมะเขือของเฮาย่างๆนะคะ มีตลอดค่ะหน้าหนาวก็มี นี่แหละค่ะสวนมะเขือที่พึ่งทางจิตใจนะคะนี่ เออ ทั้งได้กิน ทั้งเป็นอาหารตาทั้งเป็นอาหารใจ เออ รายได้ยังช่วยพ่อแม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ขี้ๆนะคะ บางคนจบสูงทำงานดี เออ ไม่ช่วยพ่อช่วยแม่ มันก็เงินมันก็เป็นเศษขยะเหมือนเดิมนะคะ เศษกระดาษ มันมันจะเขาเรียกอะไร เงินเฟ้ออยู่ในอากาศค่ะ ไปหลุดอยู่กับของแพงๆ ค่าวัตถุนิยมแพงๆ เออ ซื้อกระเป๋าวิสตอง เอ้ยรีวิสตอง ซื้อรถหรูนะคะ เออ เออ มันก็แล้วแต่คนนะคะ รสนิยมของใครของมัน แต่คิดว่าคุณค่าที่แท้จริงมันต้องครอบครัวต้อง อ่ามีกำลังใจหนุนกัน คนในครอบครัวอยู่สุขสบายค่ะ เราก็มีแรงในการทำงานนะคะ อืม ไม่อยากพูดปรัชญาปรัชญา ปรัชญาอะไรนะ โอ้ยลิ้นคือโบไปนะคะ พี่น้อง ไม่อยากบอก <coughs> ปรัชญาชีวิตเยอะค่ะ ให้ทุกคนเขาก็มีความคิดของเขานะคะ แต่กีตาร์พูดในเรื่องชีวิตของกีตาร์นะคะ ไม่ได้เอี่ยวของใครนะจ๊ะ เออ นี่ โอ้ยบอกเขือได้หลายนะคะ พี่น้อง อืม นี่แหละค่ะพ่อเดทรงบ้านทรงเฮี้ยนกะย้อนอันนี้ละค่ะ นี่อู้ดกค่ะบักเขือกะงามงามนะคะ เพิ่นกะซอยเฮ้าเฮ้ากะซอยเพิ่นนั่นแหละเพิ่งกันค่ะบักเขือนี่ อืม นี่นะคะไอ้สิว่าจากไหนกะสร้างนะคะ เออ มันไม่ใช่อาชีพต่ำตมค่ะ แต่มันเป็นอาชีพที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้างไม่เครียดนะคะ นี่ แต่ประเทศไทยปลูกง่ายด้วยค่ะพี่น้อง แต่จะไม่ดกเท่าที่นี่เพราะว่าแร่ในดินน้อยกว่า แดดเท่ากันไง เขาชอบแดดนะคะ มีคน inbox มาถามเยอะว่ามะเขือชอบอะไร <laughs> ชอบแดดค่ะ กับดินเค็ม แล้วก็ใส่ออร์แกนิกโปะหน้าดินเยอะๆ มันก็ย่อยสลายไปเองนะคะนี่ เออ นะคะ นี่ค่ะ อืม ภูมิใจหลายค่ะ เมื่อกี้ได้อันพ่อได้เอามะเขือไปเป็นประโยชน์เนาะในทรงคาโรงพยาบาลแม่ เงินกับพ่อปันไดดอกค่ะ พี่น้อง แต่กะอ้ายเพื่อกับมุนซอยอยู่ครอบครัวกับเบิงเอากันดีหักกันดีอยู่ค่ะ แต่ว่า อ่า ถ้าเราไม่ช่วย ถ้าเราไม่อันนี้กันมันก็ไม่สบายใจเนาะก็อยากให้ อันนี้ได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ พี่น้อง อืมอย่าให้คลองใจผีนั่นแหละนะคะ นี่ อืมเอฟนี่ค่ะ นี่แหละแนวซอยซีวิตค่ะ พี่น้อง เอ้ยไม่ได้ทุกข์ยากปากม้างแห้งดอกค่ะ แต่ว่ามันมีเงินหมุน นี่ค่ะ เสียสละเวลาว่างมาจักนิดหน่อยนะคะ นี่ เอออ่อนอ่อนนะคะ พี่น้องบอกยังนะคือมือนี่ตั้งแต่อัน อันนี้มาเป็นเก่าๆเลยค่ะนี่เออไปเรื่อยๆนะคะ คือรถขายโอ่งนะคะ พี่น้อง นี่โอ้ยพี่ค่ะ พี่น้องหนาหนาวนะคะ พี่น้องเอ่ยพี่น้อง นี่ นี่แหละค่ะ บอกเออบอกต้นมะเขือนี้สูงเท่าอกนะคะ หน้าอกของกีตาร์มันสูงเท่ากันเลยค่ะ เออ นี่ นี่ค่ะไผ่มากระทักมาพอได้ค่ะ เออ นี่แหละค่ะ อืม นะคะ นี่มะเขือของเรานะคะ พี่น้องป้องปาย ที่นี่เตเนริเฟ่ประเทศสเปนเด้อครับ เบิ่งตะกร้าบะเขือข่อยแน่ล่ะ เออพ่อได้กินได้อยากค่ะบะเขือแห้งหวานนะคะนี่โอ้เศร้าไปใส่กับพ่อนะคะ อืมเปิดไปใส่กับพ่อนี่ค่ะ งามงามหวานหวานนะคะนี่ พูดพูดเปิดไป มีคนบอกให้กีตาร์ตัดใบข้างล่าง <laughs> กีตาร์ไม่ได้ตัดเด้อพี่น้อง ขนาดไม่ตัดมันยังดกหนูกีตาร์เก็บไม่ทัน ไม่อยากทิ้งไอ้นี่ก็ให้มันขึ้นใบไป พอได้เป็นออกซิเจนให้ลม ให้อากาศ เนาะ ให้ต้น นี่ เราก็เลี้ยงแบบไม่บังคับไงคะนี่ บ่อยากได้ผลผลิตหลายแห้งดอกค่ะเอาพอดีนะคะ สมดุลนี่ นี่ก็งามงามเด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อจากเก็บมะเขือน้ำกันนะคะ ตกแรงมากกะสิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามภาษาล่ะค่ะกะสิไป อ่าฮักพี่คนไทยน้ำแน่ซอยฝึกนวดฝึกหยังไป เออเฮาพอเฮาเดี๋ยวแบ่งเวลาไปในซอยเพิ่นเพิ่นก็ซอยเฮาเฮาก็ซอยกันค่ะ ไม่มีอะไรมากมายกับ ในกฎของการเป็นมนุษย์ แค่แบ่งเวลานะคะ แล้วก็ใจเอาด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้าใจไม่เอาทำอะไรมันก็ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีทางสำเร็จเด้อพี่น้องนี่ค่ะนี่อู้บกเขือ งามค่ะ อืม ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขาค่ะ เออ เราช่วยตัวเราช่วย ไม่ให้ครอบครัวเราลำบากก็พอเด้อพี่น้อง อืม ถ้าใครไม่มีปุ่มการเสียสละนี่ เป็นมนุษย์ไม่เต็มเด้อพี่น้องสิบอกให้ เออ ไม่มีทางมองเห็นแสง แสงดอกบัวในใจปัด <laughs> เป็นหนักนะคะพี่น้อง เออตั้งแต่แม่เขาโรงพยาบาลมานี่ เป็นแค่กว่าเก่า นั่นค่ะบอกเขียบสีม่วงเต็มเลยค่ะ โอ้พี่ค่ะงาม เบิ่งที่ละค่ะบ่ได้ <coughs> ปัดแผ่สารบอกเขียเอ็นเฟดแล้วเด้อบานพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าโพดเว้าโพดด้วยค่ะ มันงามอีหลีค่ะ ถึงขนาดข้างในเดี๋ยวกีตาร์กัดให้ดูนะคะ อืม อ่อนเป็นอ่อนหวานเป็นหวานเดี๋ยวซิมก่อน หวานแห้งค่ะ ดินแหล่ดีมากนะคะ ดินข้างล่างเป็นดินลาวานะคะ ดินอะมีแร่เยอะอยู่แล้ว แค่เราทำปุ๋ยออร์แกนิกปกหน้าดิน อืมเปลี่ยนสภาพดิน พี เอช ของดินลง แต่แร่ธาตุมันก็ยังคงอยู่ นี่ค่ะบักเขือเตเรนิเฟ่ ชอบครับค่ะ แต่มะเขือดิบอย่ากินเยอะนะพี่น้องเอาไปต้มนะมันเป็นไฟเบอร์อยู่แต่ว่า ก็จะแนะนำว่า มะเขือดิบน่ะมันมียางเหลืองๆนะคะ มันกัดกระเพาะ กินได้ค่ะวันละสองสามลูก แต่อย่ากินเยอะกับแสบกระเพาะเป็นตะนายนะคะ <laughs> แม่ค่ะเนี่ยไม่อยากขายเลยนะคะมะเขือ บอกความจริงเลย อืมแค่อย่างเดียวเสียท้อง เอาไปต้มอ่ะอร่อยอยู่ กินเยอะได้ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้เบิ่งมะเขือตอนนะคะ หลายคือเก่าค่ะ อืม อืมค่ะ เอาอิ่มมะเขือหรือเปล่า อืมนี่กำลังต่อหน่วยหลายคือเก่าเด้อค่ะสนใจสั่งเลยค่ะ อืม จองจองไว้นี่ก็รับคิวบาดว่าไว้นะคะ นี่นะคะ อืม อันนี้ เปิดออกกระแมน อืมหน่อยหน่อยหน่อยบางทีกะแกนะคะเนี่ย อืม นี่แหละค่ะอยู่นอกอืมใครบอกว่าชีวิตที่นอกมันปไอ ตรัสรู้ปรินิพพานตรัสรู้ไม่ใช่หรอยดอกปรินิพพาน อืมมันไม่มีหรอกค่ะที่ไหนมันก็ ที่ไหนมันก็เป็นชีวิตเหมือนกันนะคะไม่มีใคร ตรัสรู้หรือปรินิพพานค่ะ ไม่มีใครปรินิพพานได้นะคะถึงมีเงินเท่าไหร่ก็ช่างค่ะเกิดเป็นมนุษย์ต้องยอมรับนี่ค่ะบอกเขือ นะคะ อืมอยู่ใส่อีกนอกบาน พี่น้องนี่ต้น ข้างล่างนี่ก็มีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บทางอื่นนำนะคะ อืม โอเคไปเก็บต้นอื่นนะจ๊ะ นี่นะคะ มะเขือหน้าหนาวของเฮานะคะยังยังยังมีนะคะนี่เราเปิดให้เบิ่งนะจ๊ะนี่ นี่ค่ะต่อลูกต่อหยังหลายอยู่นะคะดกอยู่นะคะนี่ อ่านี่ละค่ะมะเขือสเปนนะคะ ดกดกค่ะ นี่ เดี๋ยวกิตาเก็บเนาะค่ะ พอได้นะคะนี่ โอ้ดกคัก อ่าใครอยากได้ก็จองมาเด้อค่ะนี่ อืม ติดต่อมาใน Facebook นะคะไม่ส่งที่อื่นนะคะมารับได้ที่เกาะเองค่ะแล้วก็ อ่า เอาคือเฮียปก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 หน่อยแถวนอกบัน นี่ ใครมาเที่ยวก็แวะมานะคะ แต่จองไว้เป็นสักหนึ่งอาทิตย์ก็จะดีนะคะเพราะเพราะว่าคิวมันยาวตลอดค่ะเดี๋ยวบ่ท่านกินท่านอยากนะคะนี่ อืม มะเขือเปราะนะคะเจ้าพญานะคะ อืม โอ้เปิดไปกับพ่อนะคะนี่พี่น้อง อืม พอได้เด้อค่ะพี่ นี่โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บเรื่อยๆนะจ๊ะนี่หลายอยู่ เดี๋ยวขึ้นบ้านนะคะ อืม ว่าจะไปติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะเพราะว่าเราทำระบบไฟฟ้าเดี๋ยวติดตามเบิ่งกันนะคะเอามาเฮ็ดเองนะคะไม่ต้องจ้างนะคะมันแพงที่นี่เออศึกษาตำรา เออแล้วคุณพ่อบ้านทำเองค่ะ อืม ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันด้วยนะจ๊ะนี่พี่น้อง หลายค่ะเก็บก่อนเก็บก่อนนะคะจะไม่ทันโอเคค่ะนี่ค่ะพี่น้อง ป้องปลายนะคะบอกเขีย สดๆจากฟาร์มด้วยค่ะพี่น้องฟาร์มออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประเทศสเปนนะคะ อืม เรามีระบบ อันนี้นะคะ ธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องกลัวสารเคมีนะคะ กัดกินดิบๆได้เลยค่ะนี่ อืมกัด กินได้วันละสองสามลูกด้วยพี่น้องเตือน ยางนะคะ ยางบะเขือนะคะอย่าพากันโผดบะเขือหลายก็แปลกนะคะ มันแนวดีปานใดนะคะ อืมแนวเติมพลังแต่กินมากมันก็ไม่ดีนะคะ มัน เข้ม มะเขือกับยางนะคะ ต้องกินมะเขือสุก ได้อยู่ค่ะต้มเด้อค่ะ พี่น้องแนะนำหนึ่งใส่ปลานะคะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องโอเคเดี๋ยวกีตาร์จะไปขึ้นไปบนบ้านเด้อค่ะ เซตละเซตมะเขือมือนี้เซตอุ่นใจนี่ค่ะพอได้อยู่นะคะพอได้ค่ะอันกายภาพบำบัดอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะโอเคค่ะขึ้นบ้านก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะโซลาร์เซลล์นะคะ อืม พี่พลังงานแสงอาทิตย์นะคะพี่น้องพี่เจให้กีตาร์ช่วยจับไหม ไม่สิเบิ้งเบิบบ่ละต้องช่วยกันจับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกีตาร์จะบอกทาง อ่าเลี้ยวซ้าย <laughs> ไปเดี๋ยวกีตาร์ไปเคลียร์เก้าอี้นะอย่าล้มทับตัวเองนะน่ะ แป๊บนึง มาตรงมาตรงมา ออฟฟิศก่อยมา โอเค ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปตรงไป เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางซ้ายเดี๋ยวออกไปทางซ้าย เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้ นี่ค่ะโซลาร์เซลล์นะคะเหตุเกิดที่ค่าไฟขึ้น ค่าไฟฟ้าขึ้นสามเท่านะคะ อืมสองเดือนที่แล้วฟาดไปเจ็ดร้อยนะคะเจ็ด เจ็ดร้อยยูโรเด้อพี่น้อง ปกติ สองสามร้อยนะจ๊ะขึ้นไปสามเท่านะคะก็เลย มีมาตรการเข้มข้นนะคะในการใส่ชีวิตขึ้นกว่าเก่าค่ะ ก็เลยไปซื้อโซลาร์เซลล์นะคะมาหมุนมา หมุนเวียนพลังงานหมุนเวียนค่ะ นี่นะคะนี่ใส่เองเลยค่ะ บริษัทมาประเมินราคาแล้วเกินโตนะคะ ก็เลยเฮ็ดแต่พ่อโตนะคะใส่เองเลยเรียนเองใน YouTube นะคะ อืม นี่ค่ะแต่อัตราเสี่ยงจะเยอะหน่อยนะคะอย่าก้าวพลาดเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวช่วยเลยนี่เจ็บเองนะคะ ไฮ
สวัสดีครับ
วันนี้ออก้ามาทำอะไรคะ
ฟุตบอล
อือฮึมาม่ามารับนี่เห็นไหม นะคะตกแรงมากกับมาหาเด็กหน่อยนะคะตามภาษาอีกแล้วค่ะเสียสละเวลา <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวถามผู้ใหญ่ก่อนนะจ๊ะ อุ้ยมาม่ามารับเด็กๆเหรอค่ำขนาดนั้นดูดูดูมืดเลยปะกลับบ้านปะลูกปะ ปะดีใจไหมมาม่ามารับ มา กลับบ้านมันค่ำหิวข้าวหรือยัง ไป มาทางนี้มาทางนี้ ปะ ไปไหม นี่นะคะ ฟุตบอลนะคะนี่ ฟุตบอล
พูดเมตีเดอร์ตรงที่มาว่าจะทำแค่กล้วย
อ่าก็มาม่ารอให้กล้วยมันสุกมากๆก่อน เอาอย่างเนาะปะ เพราะว่าถ้ามันไม่สุกมาก มันมันขมลูก
คงเป็นอะไร
ขมเป็นไม่อร่อย มันจะจืดมากๆ กลับบ้านนะจ๊ะ โอเคค่ะ